สวัสดีครับ Dinometic.Jurassic ถ้าพูดถึงยุคไทรแอสซิก ก็คงเป็นยุคที่ไดโนเสาร์เริ่มต้นการวิวัฒนาการ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องต่อสู้กับสัตว์ในยุคเดียวกัน ใครก็ได้ช่วยด้วยแอะ และในวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปดูไดโนเสาร์สุดเก่าแก่กัน ในปี 2501 ในประเทศอาร์เจนตินา เจ้าของฟาร์มคนหนึ่งได้มีการค้นพบโครงกระดูกของไดโนเสาร์กินเนื้อจำพวกหนึ่ง จากการศึกษาพบว่านี่เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลก พวกเขาเลยตั้งชื่อให้กับมันว่า เฮอรีราซอรัส Ischigualastensis โอ้ ชื่อยาวจัง ซึ่งชื่อเฮอรีราซอรัส ก็มีความหมายว่า กิ้งก่าเฮอรีรา ตั้งชื่อตามเจ้าของฟาร์มที่เป็นคนค้นพบตัวอย่างแรกของเฮอรีราซอรัสนะครับ อ้อ ตรงตัวเลย จากการศึกษาของนักบรรพชีวินวิทยา โครงกระดูกนั้นมีอายุราว 231 ล้านปี ซึ่งอยู่ในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก โอ้โห นานมาก โดยลักษณะของเฮอรีราซอรัสก็คือ มีลำตัวเรียวยาว ขากำยำแข็งแรง หัวกะโหลกค่อนข้างยาวและฟันเต็มปาก โอ้โห โดนกัดทีเลือดสาดเลยนะเนี่ย พวกพี่เฮอรีราซอรัส อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก เมื่อประมาณ 228 ถึง 199 ล้านปีก่อน ถือว่าโคตรเก่าแก่เลย เฮอเรราซอรัส เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ยาวประมาณ 3 เมตร และน้ำหนักประมาณ 180 กิโลกรัม อ้อ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ เฮอรีราซอรัส เป็นไดโนเสาร์ในกลุ่มเฮอรีราซอริเด ซึ่งไดโนเสาร์ในกลุ่มนี้ก็ได้กระจายตัวอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก แต่เมื่อเข้าสู่ยุคจูราสสิกพวกมันก็บอแบกันไปหมดแล้ว หมายความว่าไงอ่ะเพื่อน สูญพันธุ์ไงถามได้ ซึ่งไดโนเสาร์ในกลุ่มนี้ก็มักจะมีลำตัวยาวเพรียวนะครับ อย่างเฮอรีราซอรัส ซานวานซอรัส และสโตกโซซอรัส ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ผิดวง ตัวนี้แหละครับ สเตอริโคซอรัส นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะครับ โดยอาหารส่วนใหญ่ของเฮอริลาซอรัส ก็จะกินพวกกิ้งก่า หรือสัตว์อะไรก็ได้ที่มันสามารถล่าได้ อ้อ กินง่ายนะเราเนี่ย ทุกคนรู้ไหมครับว่าเฮอรีราซอรัสนั้น แต่ก่อนเกือบจะไม่ได้เป็นไดโนเสาร์แล้ว ฮะ อะไรนะ เอาอีกทีสิ ใช่ครับทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกครับ เฮอรีราซอรัสนั้นเกือบจะไม่ได้เป็นไดโนเสาร์แล้ว อ้าว แล้วเป็นตัวอะไร ใช่สิ แล้วตูเป็นตัวอะไร แน่นอนว่าแต่ก่อนนั้นนักวิทยาศาสตร์นั้นยังถกเถียงกันเลยว่าเฮอรีราซอรัสนั้นสรุปแล้วเป็นตัวอะไรกันแน่ เป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า หรือเป็นอาร์โคซอร์ หากคุณไม่รู้ว่าอาร์โคซอร์คืออะไร เราก็ต้องขอเกริ่นเรื่องอาร์โคซอร์กันก่อนเลยนะครับ อาร์โคซอร์คือกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานที่มีความพัฒนามากกว่าสัตว์เลื้อยคลานในยุคเดียวกัน ซึ่งแบ่งเป็น2สายก็คืออาร์โคซอร์ไดโนเสาร์กับอาร์โคซอร์เข้นะครับ อ้าวจระเข้ก็อยู่ด้วยเหรอใช่ครับจระเข้ก็คืออาร์โคซอร์เหมือนกัน และในเวลาต่อมาก็มีการค้นพบหัวกะโหลกของเฮอรีราซอรัสที่อยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์ และสุดท้ายเฮอรีราซอรัสก็ถูกจัดให้เป็นไดโนเสาร์นั่นเองครับ เกือบไม่ได้เป็นแล้วไงตู สำหรับวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ทำความรู้จักกับเฮอรีราซอรัสมากขึ้นแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน EP ต่อไปจะเป็นตัวอะไรคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย